อยากบินมาซื้อของที่ประเทศจีนแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับคุณต้องดูคลิปนี้เลยนะครับใครก็ตามนะครับที่อยากบินมาซื้อของที่ประเทศจีนแล้วกลับไปขายต่อที่เมืองไทยนะครับแต่ไม่มีความรู้นะครับตอนนี้นะครับมันง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้วนะครับผมเพราะตอนนี้มีทริปธุรกิจนะครับซึ่งโค้ชบีนี่แหละครับเป็นคนจัดทริปธุรกิจนี้เองเป็นทริปที่จะพาพวกเรานะครับมาซื้อของที่เมืองกวางโจวประเทศจีนไปขายต่อที่เมืองไทยก็ได้สินค้าที่เมืองกวางโจวนี้นะครับมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าแฟชั่นนะครับเสื้อผ้าก็ดีนะครับรองเท้ากระเป๋าเครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์นะครับผมเครื่องครัวนะครับของใช้ภายในบ้านนะครับอุปกรณ์ gadget ไอทีต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งเพชรทองนะครับสินค้าแบรนด์เนมครับมีทั้งหมดเลยนะครับแล้วแต่คุณเลยนะครับว่าคุณอยากจะมาเอาสินค้าอะไรกลับไปขายต่อที่เมืองไทยนะครับผมทริปแบบนี้นะครับโค้ชบีไม่ได้จัดขึ้นบ่อยๆนะครับรับจำนวนจำกัดด้วยจุดพิเศษมากไปกว่านั้นนะครับทริปของโค้ชบีเนี่ยเป็นทริปส่วนตัวนะครับโค้ชบีนั้นเนี่ยจะพาพวกเรานั่งเครื่องบินลำเดียวกันมาก็จริงครับแต่พอมาถึงที่นี่แล้วนะครับโค้ชบีจะแยกครอบครัวใครครอบครัวมันเลยนะครับแล้วโค้ชบีมีไกด์อยู่ในมือมากถึง 4-50 คนเลยนะครับโค้ชบียินดีที่จะแจกไกด์1ท่านนะครับให้กับครอบครัวละ1คนไปเลยครับอย่างเช่นนะครับคุณมากับแฟนคุณหรือคุณมากับพ่อกับแม่นะครับคุณสามารถเอาไกด์โค้ชบีได้ไปเลย1คนครับประกบ1คนต่อ1ครอบครัวคุณไม่ต้องถามเลยนะครับว่าโค้ชบีจะพามาดูอันนั้นไหมจะพามาดูอันนี้ไหมเพราะคุณมีไกด์ส่วนตัวพาไปดูสิ่งที่คุณอยากดูได้ด้วยตัวคุณเองเลยครับผมเพราะทริปนี้จัดเป็นทริปค่อนข้างส่วนตัวแล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อคุณได้สินค้ากลับไปแล้วครับผมโค้ชบียังมีบริการส่งสินค้าที่คุณสั่งไว้เนี่ยกลับเมืองไทยให้คุณด้วยแล้วบริการแบบ one stop service เลยนะครับคุณไม่ต้องไปติดต่ออะไรทั้งสิ้นแล้วครับแค่สั่งของที่คุณต้องการนะครับแล้วอีก5วันครับของจากเมืองจีนจะไปโผล่ที่หน้าบ้านคุณเลยมีบริการนำเข้าภาษีทุกๆอย่างให้คุณเบ็ดเสร็จหมดแล้วนะครับคุณมีหน้าที่นั่งเฉยๆรอรับของอยู่บ้านได้เลยครับผมแล้วสุดพิเศษนะครับผมใครที่มาทริปจีนกับโค้ชบีนั้นเนี่ยโค้ชบีจะให้ความรู้นะครับเรื่องการขายเนี่ยเพราะโค้ชบีรู้ครับว่าคนที่ต้องการหาสินค้าจากจีนไปขายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะไปต่อยอดในการทำธุรกิจนะครับหรือแตกลายในการทำธุรกิจของคุณเพิ่มนะครับผมแน่นอนครับความรู้ในการขายเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นครับแค่มาหาซื้อสินค้าเนี่ยเป็นเรื่องง่ายครับแต่สิ่งที่ยากกว่าคือขายยังไงให้ขายได้ขายยังไงให้ขายดีขายยังไงให้ได้พันบ้านต่อวันขายยังไงให้ได้10ล้านต่อเดือนขายยังไงให้ได้100ล้านต่อปีโค้ชบีจะมีสอนคุณด้วยครับและใครที่มาทริปกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีมีของแถมให้คุณทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกครับโค้ชบีแถมสอนยิง ad Facebook ให้คุณครับอย่างที่2ครับแถมสอนขายบน TikTok ให้คุณครับและอย่างที่3ซึ่งถือเป็นไฮไลท์เลยนะครับสอนสดนะครับ TikTok เจอตัวโค้ชบีครับจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านเรียกว่าบังคับไปเลยนะครับ3อย่างนี้นะครับถ้าเกิดคุณมาติดต่อหน้าเพจโค้ชบีนะครับซื้อคอร์ส3คอร์สนี้นะครับรวมกันมูลค่า 20,000 กับ800 บาทแต่ถ้าเกิดใครมาทริปจีนกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะแถมให้คุณฟรีๆไปเลยครับเพราะโค้ชบีรู้ดีครับว่าคนที่ไปทริปจีนเนี่ยต้องการเอาความรู้ไปต่อยอดทำธุรกิจได้จริงขายของได้จริงถ้าเกิดคุณอยากจะมาซื้อสินค้าที่จีนนะครับแต่ไม่มีความรู้ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับทริปจีนกับโค้ชบีมีคำตอบ
รอบต่อไปที่โค้ชบีจะพามานะครับรอบ VIP นะครับวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับส่วนรอบยอดนิยมนะครับวันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคมนี้ครับ
ถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์